นี่คือเจ๊ไฝ เจ้าของฉายา ผักบุ้งสถานฟ้า มีอะไรเด็ดๆก็โชว์มา ส่วนนี่ก็แก๊งมาเฟีย
เพราะฉะนั้นปิดประตูได้เลยอาชี
และนี่น้องดาว คนที่ทำให้หัวใจผมแทบจะหยุดเต้นเลย แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวสนุกๆของพวกเรา ช่วยกันถล่มไลค์และไปชมพร้อมกันเลยครับ
เขาชื่อเสีย
เจ๊ไฝฝ่ามือเทวดา
Lovely Family.
นี่เจ๊ไฝผมหิวแล้วนะ
ใช่
ใช่คุณอาชีหิวแล้วนะ
คุณอาชีหิวแล้วนะ
แล้วพวกลือจะกินอะไร
มีอะไรเด็ดๆก็โชว์มา
หืมแบบนี้ต้องผักบุ้งลอยฟ้า อ้าวครับ อร่อยไหม
ไปจับตัวเจ๊ไฝมาลงทัน รับทราบ
อามาเฟียโอ้ขอโทษ ไปไหน ไปอ้วนนะไปอ้วน ไปไป ไปอ้วน
อือหืออ้วมากินผักบุ้งลอยฟ้า ไม่ใช่ให้ลือเอาผักบุ้งมาราดหน้าอ้ว
อาชีอ้วนขอโทษอาชีอย่าทำอะไรอ้วนเลยนะ
อ้วไม่ทำอะไรลือหรอกเจ๊ไฝ
อย่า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 
หยุดนะ จะทำอะไรอ่ะ
อ้าวเราช่วยอ้วนด้วย
นางฟ้า
หยุดนะ ปล่อยเจ๊ฝ่ายเดี๋ยวนี้นะ
ใช่ปล่อยอ้วนเดี๋ยวนี้ปล่อยสิ
ไม่ตาย
อืมไม่ปล่อยใช่ไหม อ่ะน้องดาวเข้าบ้านเดี๋ยวนี้
ค่ะ เจ๊ไฝ
ปล่อยก็ปล่อย
ปล่อยปล่อย
ปล่อย
หืมเยอะเกินไปแล้ว
อะไรเนี่ยเจ๊ไฝ
นี่หลังอ้วนนะห้ามยุ่งกับหลังอ้วน
เจ๊ไฝเขาผมจีบน้องดาวได้ไหมอ่ะนะนะนะ
ไม่ได้พวกมาเฟียอย่างลือไม่รู้จักทางมาหาเก่งถ้าลือเป็นแฟนกับหลังอ้วนหลังอ้วนก็จะลำบากเพราะฉะ งปิดประตูได้เลยอาชี
แล้วผมต้องทำยังไง เจ๊ไฝถึงจะเปิดประตูให้ผม
ง่ายง่ายลืมมาเป็นคงใช้อัวสิ
เจ๊ไฝนี่มันเกินไปแล้วนะ รู้ไหมว่าผมเป็นถึงลูกเจ้าพ่อ
ใช่ เป็นถึงลูกเจ้าพ่อ
แล้วไหล อาชีพไปถึงผู้นำพรรคทำแบบนี้ได้ยังไง
ธรรมดาของวัยรุ่นก็ต้องมีความรักนะแม่บาลี
Stop มันไม่ใช่เรื่องโกงการอะไร ที่อาชีต้องไปทำแบบนั้น
แต่เราขัดคำสั่งคุณอาชีไม่ได้นะครับแม่บ้านหลี
ตอนนี้ไม่ได้ แต่อนาคตก็ไม่แน่
หมายความว่าไงแม่บ้านหลี คิดจะฮุบพรรคเหรอ
พูดมากไปแล้ว เอาฟัง
นี่ลือแอบฝึกวิชามารเหรอ
ก็ยังพูดมากเหมือนเดิมนะอาฟาง
พวกลือ
ถึงเวลาที่พวกเราจะได้ครอบครองพรรคแล้ว
พวกเราไม่ยอมง่ายๆหรอก
จริงเหรอ
เจ๊ไฝเราแกล้งเขาเยอะเกินไปไหมอ่ะเขาเป็นถึงลูกเจ้าพ่อเลยนะ
โอ้ยไม่เยอะเกินไปหรอก แบบเนี้ยดูดี มีตะกุง
เพื่อความรักผมยอมทำทุกอย่าง
กวาดไปกวาดอย่าอู้นะ
ครับเจ๊ไฝ
กวาดให้หมดเลยจงนกนก อาน้องดาว หรือดูอาชีพไว้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวอ้วไปเข้าครัวกอง
ค่ะเจ๊ไฝ
อย่าจีบกันนะ
ค่ะ
อ้าวเอาฟังอาเฟยลืมมาก็ดีแล้ว มาช่วยอัวทำความสะอาดร้านเจ๊ไฝเร็ว
อัวไม่ได้มาทำความสะอาด
แล้วพวกลืมมาทำอะไรล่ะ
อัวมาจัดการลือนั่นแหละ
ปล่อยนะ อัวเป็นเจ้านายพวกลือนะโอ้ย โอ้ย
ฮะ หยุดนะ อย่าทำอะไรชีนะ อย่า จะทำอะไรอ่ะ อย่า อย่านะ อย่า
ลงเยงเยงเดิงเล่งชาหากลงเบาเบากางเกงขาด ใครใครมาทำอะไรล้างวะเนี่ย พังหมดเลย อาชีน้องดาวไปไหนอาชีอาชีน้องดาวไปไหน
เจ๊ไฝ ผมจะไปช่วยน้องดาว
อาชีใครทำอะไรหรือ
อาฟางอาเฟยโดนวิชามารของอาหยง
หืมไม่นึกว่าสิบกว่าปีมานี่ วิชามารยังไม่สูงสลายอีกเหรอ
ว่าจะ ว่าจะต้องไปช่วยน้องดาว
หืมดูสภาพมือกองถ้าอยากจะไปช่วย ฝึกวิชานี่
อะไรอ่ะเจ๊ไฝ
มันคือคัมภีร์เทวดาหรือไปฝึกแล้วเดี๋ยวอ้วไปสกอกไว้กอง
คัมภีร์เทวดา รออัวก่อนนะน้องดาว เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า อย่า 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 น้องดาวรออัวเดี๋ยวนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าปล่อยหลังอ้วมาซะดีๆ
ปล่อยนะ
ไม่ง่ายไปหน่อยเหรอเจ๊ไฝ
ปล่อย
ใช่ ไม่ง่ายไปหน่อยเหรอเจ๊ไฝ
ปล่อย
หรือหรืออยากจะทำให้มันยากๆฮะ
หืมล้อเลียนฉันเหรอเจ๊ไฝเอาฟางเอาเฟย
ครับนายหญิง
จัดการ
มาเลย ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โหยนกกระจอกยังไม่ทังกินนังเลย
ฮะจอมยุทธหญิงเซียวเหล่งนึ่งในตำนานอาผิงจัดการ
เออแต่อัวไม่กล้าค่ะ
อัวบอกให้จัดการ หืมไม่ได้เรื่องสงสัยอัวต้องจัดการเองซะแล้ว
เจ๊ไฝ
เป็นไงบ้างอะน้องดาว
ไม่เป็นไรค่ะเจ๊ไฝ
ไปหลบกองเดี๋ยวอัวจัดการจองมังนี่เอง
พลังจอมมารทะลุฟ้า ยา
ฮะพลังจองมารทะลุฟ้า
ยา
เจ๊ไฝ เจ๊ไฝเป็นอะไรหรือเปล่าเจ๊ไฝ
ฮ่าฮ่าฮ่านกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำเลย
เจ๊ไฝเป็นยังไงบ้าง
อัวไม่เป็นไรหรือถอยไปเดี๋ยวคอยดูถ้าไม้ตายอัว
ค่ะเจ๊ไฝระวังตัวด้วยนะคะ
อืมโบราณว่าไม่เห็นลงศพไม่หลังนั่งตาไม่เห็นมาม่าไม่มีนั่งร้องไม่เห็นมาม่าไม่มีนั่งร้อง เอาละฝ่ามือธรรมดา
มาเลย
อ้อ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  กระจอกจริงๆเลย
เจ๊ไฝเก่งมากเลย
มันแน่อยู่แล้ว
ผมฝึกวิชาสำเร็จแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
เอ้าก็ฝึกวิชาสำเร็จแล้วไงอัวก็จะได้ปราบมารแล้วก็มาเป็นแฟนกับน้องดาวไง
ไร้สาระ
เอ้าเจ๊ไฝ พี่อย่าบอกนะว่าเจ๊ไฝ
ใช่อัวไม่มีทางให้ลือเป็นแฟนกับน้องดาวหรอก
อย่างนี้อัวไม่ยอม
ไม่ยอมแล้วจะทำไม
อัวขอใช้สิทธิ์โหวต
เชิญ
ช่วยกันโหวตหน่อยนะครับว่าจะให้ผมเป็นแฟนกับน้องดาวหรือเปล่า
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกินหนึ่งหมื่นไลค์ด้วยนะคะโหวตกันมาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเจอกันนะคะ ไม่ได้ห้ามเป็นไม่ให้เป็นแฟน ไม่ได้เลย
ในยุคสมัยที่เปลี่ยนไป อสุรกาย วิวัฒนาการให้อยู่ร่วมกับมนุษย์อย่างสันติ การทำร้ายอสุรกาย หรืออสุรกายทำร้ายมนุษย์ จึงแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยในยุคปัจจุบัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ช่วยกันถล่มไลค์และไปชมมาพร้อมกันเลยครับ อสุรกายขายส่ง
สิงโตพร้อม
พร้อม
สิงโตพร้อม
พร้อม
สิงโตนั้นเป็นเจ้าป่าลายเยอะมาเอาให้ลูกกินฝ่ายลูกสิงโตดมกินก่อนจะกินก็ต้องคำราม
โฮ่
โฮ่โฮ่เฮ้ร้องเพลงนี้ที่ไรคิดถึงสมัยเรียนแล้วก็ครูออมจังเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะพี่วัน วันนี้เรามาเยี่ยมครูออม พี่วันซื้ออะไรมาฝากครูออมคะ
โหยไม่ต้องห่วงระดับพี่แล้ว นี่ส้มสามหน่วย แล้วน้องดาวล่ะ
หนูซื้อขนมมาค่ะเผื่อครูออมจะชอบ
ไปไปโอ๊ยโอ๊ยอสูรกายมาได้ไงเนี่ย
โอ๊ยแปลกจัง ปกติอสูรกายไม่เข้าเขต
ใช่ใช่ใช่น้องดาวแจ้งหน่วยรักษาความปลอดภัยเร็ว
ค่ะพี่วัน
สวัสดีครับ ผมนายทาวินอัธรสหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยประจำเขตนี้ครับผม
ฮะพี่ต้า
ฮะน้องดาว พี่วัน
เฮ้ยมาได้ไงอะ
เออเรื่องมันยาว เดี๋ยวเราออกจากที่นี่ก่อนแล้วค่อยคุยกัน
โอเคโอเค
เดี๋ยวเราไปทางนู้นกันไป
หูย นี่ครูตาฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย พวกเธอมาเยี่ยมครู
ไม่หรอกค่ะครู พวกเรามาเยี่ยมครูตัวเป็นๆเลยค่ะ
คุณครูค่ะ พวกเราไม่ได้มาเยี่ยมเปล่าๆนะคะ พวกเรามีของมาฝากด้วย
ใช่นี่ค่ะ
นี่ค่ะขอบคุณจ้ากีตาร์
จริงสิ คุณครูค่ะกีตาร์เขา
อ๋อ ครูให้กีตาร์มาเป็นการ์ดประจำโรงงานนี้น่ะ
เอ๊ะ โรงเรียนนี้ดัดแปลงให้เป็นโรงงานเหรอคะคุณครู
ใช่ใช่ ตั้งแต่มีเรื่องอสุรกายเข้ามา โรงเรียนก็ไม่ได้เปิดสอน ครูเลยดัดแปลงเป็นโกดังเก็บของน่ะ
อ๋อค่ะ
เออจริงสิครูครับ วันนี้มีของมาส่งไหมครับ
มีมี ลูกค้าเพิ่งมาส่งเมื่อเช้านี้ เก็บให้เรียบร้อย อย่าให้เล็ดลอดไปได้นะ
ครับผม
จริงสิ คุณครูค้าขายอะไรเหรอคะ ถึงได้ทำโกดังเก็บของใหญ่ขนาดนี้
อ๋อ ก็พวกของตากแห้งทั่วไปน่ะ จริงสิ วันนี้พวกเธอนอนค้างที่นี่หรือเปล่า
ค้างสิคะคุณครู
พวกเรามาจากต่างจังหวัดนะคะ ไปเช้าเย็นกลับคงไม่ไหวแล้วค่ะครู
ได้เลย แต่ครูขอร้องว่าอย่าเข้าไปยุ่งในโกดังนะ
ค่ะครู พวกหนูไม่เข้าไปยุ่งหรอกค่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออ แล้วเย็นนี้พวกเธอกินอะไรกันดีล่ะ
เฮ้ย
กีตาร์ระวังหน่อยสิ
ครับครับครับครูขอโทษครับ โอ้ยปวดท้องจังเลยโอ้ย อย่าร้อง ยิ่งปวดท้องอยู่ หยุดเดี๋ยวนี้เลยร้องไปคนข้างนอกเขาก็ไม่ได้ยินหรอก เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนฉันกลับมาจะมาเล่นอะไรสนุกสนุกกับพวกแก
ห้องอาจจะไม่หรูหรากว้างขวางนะแต่พวกเธอน่าจะอยู่ได้ แล้วนี่พวกเธอเอาชุดมาเปลี่ยนกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เอามาหรอกค่ะคุณครูปกติพวกเราก็ชุดเดียวกันทั้งงานอยู่แล้ว
เนาะ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูให้กีตาร์เอาชุดมาเปลี่ยนให้ละกันเนาะพวกเธอจะได้ซักชุดนี้
ค่ะคุณครู
นอนกันได้แล้ว
ค่ะ น้องดาวก่อนที่เราจะนอนเรามาซ้อมกันอีกรอบไหม
ได้ได้ค่ะพี่วัน
สิงโตนั้นเป็นเจ้าป่าล่าเหยื่อมาเอาให้ลุงกินฝ่ายลูกสิงโตลุงกินก่อนจะกินก็ต้องคำรามโฮ โฮ โฮ เฮ้
กีตาร์เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยครับแต่ยังไม่ได้เอาเข้ากรง
ว่าไงนะทำไมให้จัดการแค่นี้ก็ทำให้เรียบร้อย
เออครูออมครับคือผมปวดท้องนะครับเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำแล้วผมรีบเอาเข้ากรงเลยครับ
ไปจัดการให้เรียบร้อยเลยนะ
ครับ
ไม่ได้เรื่อง ถอยไป
ครับ
เสียงอะไรเนี่ย พี่วันเหมือนจะได้ยินเสียงอสูรกายเลย
โอ้ยน้องดาวไม่มีหรอกหูฝาดละมั้ง
เหมือนน้องดาวว่าน้องดาวจะได้ยินจริงๆเลยนะ พี่วันเดี๋ยวน้องดาวขอไปห้องน้ำก่อนนะ
ตามสบายเลยไม่ต้องกวนพี่แล้วนะพี่จะนอน
เอ๊ะเสียงอะไรอ่ะ เสียงมาจากห้องนี้เลย เอ๊ะแต่ครูออมไม่ให้เข้าไปยุ่งนี่ เอ๊ะแต่เราไม่ได้ไปยุ่งนี่เราแค่ไปดูเฉยๆ อะอะไรเนี่ย นี่มันรูปอสูรกายเต็มไปหมดเลย เสียงมาจากกล่องนี้นี่ อะไรอ่ะ ฮะ นี่มันลูกอสูรกายนี่ โหน่ารักจังเลย ไม่ต้องกลัวนะ ดูสิ สงสัยจะหิวใช่ไหมเนี่ย น่ารักจังเลย ไม่ต้องกลัวนะ หิวเหรอ เดี๋ยวพี่ดาวไปหาอะไรให้กินนะ ที่แท้ครูออมก็ลักลอบขายลูกอสูรกายแล้วเนี่ย แบบนี้ต้องรีบไปบอกพี่วันก่อน
สอดรู้สอดเห็นไม่เข้าเรื่องนะน้องดาว
พี่กีตาร์
พี่ไม่อยากทำเธอนะน้องดาว
พี่กีตาร์อย่าอย่าพี่กีตาร์อย่า
มันน่าไหมผิดซ้ำผิดซากออกจากห้องทำไมไม่ลง
เออครูออมครับผมขอโทษนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมจับน้องดาวขังไว้เรียบร้อยแล้ว
แต่ฉันไม่ต้องการให้เรื่องมันเป็นแบบนี้
น้องดาวน้องดาวน้องดาวครูขาน้องดาวหายไปไหนไม่รู้ค่ะ น้องดาวคุณครูขาน้องดาวหายไปไหนไม่รู้ค่ะ
เออ น้องดาวกลับไปแล้วพอดีครูลืมบอก
เอ๊ะนั่นเสียงอสูรกายนี่
กล้าเรื่องเราไหมล่ะ หายหายไปไหนหมดเนี่ย
อะไรกันเนี่ยครูออมนี่มันอะไร
กีตาร์จับบอลไว้
ได้ครับ มานี่
เอาไปขังเดี๋ยวนี้
ได้เลยครับ
ครูดีใจนะที่พวกเธอมาเยี่ยมครู แต่ครูปล่อยพวกเธอออกไปไม่ได้
ครูขาปล่อยพวกเราไปเถอะยังไงพวกเราก็ต้องกลับบ้าน
ใช่
ไม่ต้องกลัว ครูจะเลี้ยงดูเธอเป็นอย่างดีแต่เธอจะอยู่ในนี้ต่อไป ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
ปล่อยพวกหนูไปเถอะนะคะ
อสูรกายมาถล่มบ้านเราครับครูออม
เป็นไปไม่ได้ออกไปดูก่อน
พี่วันเราคงต้องติดอยู่ที่นี่ตลอดไปแน่เลย
ไม่หรอกน้องดาวเราต้องหนีออกไปที่นี่ให้ได้
แล้วใครจะมาช่วยเราล่ะพี่วัน
อสูรกาย
ไม่ต้องกลัวพี่วันมานี่แล้วตัวเล็กมาช่วยพี่ดาวแล้วตัวเล็กมาช่วยพี่ดาวแล้ว จิกให้ขาดเลย จิกเลย เร็วๆวิจักรเจีย
โอ๊ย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 น้องดาวอสูรกายเราไปหมดแล้วเราออกไปไม่ได้
อ๋อแบบนี้เราต้องไปช่วยลูกอสูรกายก่อนพี่วัน
ยังไงน้องดาว
ตามมาเร็ว
บ๊ายบายโชคดีนะ กลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่นะ ตั้งใจเรียนนะน้อง
หัวหลอดไฟอย่าดื้อนะ บ๊ายบายน้องกา ได้นะน้องทุเรียนบ๊ายบายบ๊ายบาย น้องทุเรียนหอไปแล้วนะเนี่ย
พี่วันดูสิ น่ารักจังเลยเนาะ
ใช่กระหนุ่งกระหนิ่งมากเลยอะ
จบเรื่องแล้วเรากลับบ้านกันดีกว่า
ยังเรามีเรื่องที่จะต้องจัดการ
สงบแล้วกีตาร์เราหนีกันดีกว่า
ครับ
จะไปไหน วัน
น้องดาว
วันน้องดาวเอาไปให้ครูนะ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 
ไม่หนูจะแจ้งตำรวจ
อย่าแจ้งตำรวจเลยนะอย่าแจ้งตำรวจเลยนะ
หนูจะแจ้ง
ได้ถ้าพวกเธอใจร้ายกับครูครูก็จะขอใช้สิทธิ์โหวต
เชิญ
ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะว่าจะให้พวกนี้แจ้งตำรวจหรือเปล่า
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกินหนึ่งหมื่นไลค์ด้วยนะคะโหวตกันมาเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย love love นะคะ
อย่าแจ้งตำรวจเลยนะ
จะแจ้ง